ในปัจจุบันโรคภัยต่างๆรวมไปถึงมลพิษทางอากาศเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นอันตรายมากขึ้น ทำให้ความต้องการในการดูแลสุขภาพยิ่งมากขึ้น ดังนั้นทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมีแนวโน้มที่จะมีมากขึ้น และการทำธุรกิจฟิตเนสก็เป็นอีกทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจ เรา สามร้อยหกสิบ องศาฟิตเนส และชุนหัว พร้อมที่จะให้คำปรึกษาธุรกิจอย่างมืออาชีพ จากประสบการณ์การทำงานกว่า สิบ ปีโดยผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา เรามีสินค้าครบครันทั้งเกรดใช้ในบ้านและฟิตเนส รวมถึงสินค้ากลางแจ้งจากการผลิตและออกแบบตามมาตรฐานสากลโดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัยไม่ซ้ำใคร เรายังมีรับออกแบบห้องฟิตเนส สาม ดี วางแผนการจัดวางอุปกรณ์ให้เหมาะกับพื้นที่ใช้งาน และจัดสรรเครื่องตามงบประมาณของลูกค้าได้อย่างคุ้มค่าที่สุด ลูกค้าจะได้สัมผัสกับอุปกรณ์ฝึกที่ได้มาตรฐานอย่างแน่นอน หากคุณกำลังมองหาหรือคิดจะลงทุนในธุรกิจฟิตเนส หรือเป็นเจ้าของโครงการฟิตเนสที่ต้องอัปเกรดอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ เราพร้อมที่จะช่วยคุณให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ
สามร้อยหกสิบองศาฟิตเนสและซุนหัว เราพร้อมเคียงข้างไปกับคุณ We are strong.